การตอบคำถามของทัณฑปาณิสักกะ ภิกษุทั้งหลาย วันนี้เช้านี้เอง เราครองจีวรเข้าไปบิณฑบาตในเมืองกบิลพัส เสร็จการบิณฑบาตกลับจากการบิณฑบาตแล้ว เข้าไปอยู่พักกลางวันที่โคนต้นมะตูมหนุ่มในป่ามหาวัน ภิกษุทั้งหลาย แม้ทัณฑปาณิสักกะก็เดินเที่ยวเล่นบริหารแข้งอยู่ ได้เข้าไปสู่ป่ามหาวัน ตรงไปที่ต้นมะตูมหนุ่มอันเรานั่งอยู่ เข้าไปหาเราแล้วกล่าวทักทายปราศัย แล้วยืนยันคางด้วยไม้เท้า มีมือทั้งสองกุมปลายไม้เท้าอยู่ใต้คาง ได้กล่าวกับเราว่า พระสมณะมีถ้อยคำอย่างไร มีการกล่าวอย่างไรอยู่เป็นประจำ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ทัณฑปาณิกล่าวอย่างนี้แล้ว เราได้กล่าวตอบเขาอย่างนี้ว่า เพื่อนเอ๋ย มีถ้อยคำอย่างใดแล้ว ไม่ทะเลาะวิวาทอยู่กับใครๆในโลกนี้ พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์แล้ว เรามีถ้อยคำอย่างนั้น มีการกล่าวอย่างนั้นอยู่เป็นประจำ อีกอย่างหนึ่ง ใครมีถ้อยคำอย่างใดแล้ว สัญญาในเรื่องราวก่อนๆไม่มาติดตามอยู่ในใจผู้นั้น ซึ่งบัดนี้เป็นผู้หมดบาป ไม่ประกอบตนอยู่ด้วยกาม ไม่ต้องกล่าวด้วยความสงสัยว่าอะไรเป็นอย่างไรอีกต่อไป มีความรำคาญทางกายและทางใจอันตนตัดขาดแล้ว ปราศจากตัณหาในภพไหนๆทั้งสิ้นแล้ว เรามีถ้อยคำอย่างนั้น มีการกล่าวอย่างนั้นอยู่เป็นประจำ เพื่อนเอ๋ย เรามีถ้อยคำอย่างนี้ มีการกล่าวอย่างนี้อยู่เป็นประจำ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเราตอบไปเช่นนั้นแล้ว ทัณฑปาณิสักกะก็ก้มศีรษะแลบลิ้น แตะหน้าผากด้วยนิ้ว3 นิ้ว เลิกคิ้วแล้วลากไม้เท้าหลีกไป